その命こそ生きるエースの意志だ。
Vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้ผมจะมารีวิว มัลโก้ New World กันสั้นๆนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะยังใช้เสียงได้ไม่เต็มที่นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วย เพราะว่าตอนนี้ได้กลับมาทำ YouTube แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แต่ยังไงผมช่วงนี้กำลังทำบ้านใหม่นะครับ ซึ่งก็กำลังต่อเติมบ้านนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมออกมา cast เกมข้างนอกเนาะก็จะมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงหมา เสียงอะไรพวกนี้ยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ทนๆกันหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยจัดเต็มแน่นอนครับผม ตัวละครมันโก้นั้นก็เข้ามาได้ประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งก็หมดตู้ไปแล้วเนาะ แต่ผมมารีวิวช้าหน่อยขออภัยจริงๆ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครสาย damage support ซึ่งเป็น support ที่ดีมากๆ เป็นตัวละครที่ติด meta ด้วยนะครับสำหรับมันโก้ New World ตัวนี้ เรามาดูคุณสมบัติหลักๆของมันโก้ New World กันก่อนนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะมี แปด soul ทุก turn นะครับ แล้วก็สามารถ ulti ได้ทุก turn ตอนที่ตัวเองยังไม่ได้แปลงร่างนั่นเองครับผม แล้วก็มีโอกาสหลบการโจมตีที่เป็นการโจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมสำหรับมันโก้ และเมื่อโดนโจมตีจนถึงตายนะครับ มันโก้นั้นจะสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ และ skill การโจมตีของมันโก้นะครับจะเป็น skill ธาตุไฟแบบมันโก้ตัวเก่าเลยนะครับ จะมีการโจมตี damage ไฟออกมาด้วยสำหรับทุก skill เลยครับผม และยังมี skill ต้านทานสถานะนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยสามารถบล็อกการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนะครับ skill บล็อกการโจมตีของศัตรูเนี่ยจะคล้ายๆกับ skill ของหนวดขาวเลยครับผม ก็แบบคล้ายๆ ปัดการโจมตีของหนวดขาวนั่นแหละครับ คล้ายๆกันเลยนะ skill นี้ และไฮไลท์เลยครับสำหรับมันโก้ New World ตัวนี้สามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้ เป็น support ที่ดีโคตรๆครับผมบอกเลยว่าตัวละครแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะ ผมผมคิดไม่ออกเลยว่ามีตัวละครตัวไหนที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ฮิวเลือดนะ และอีกอันหนึงนะครับ นั่นก็คือการโจมตีที่ติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ ulti นั่นเอง ซึ่งเป็น critical ที่ค่อนข้างที่จะแรงครับผม เมื่อเล่นผ่านด่านธรรมดาเนี่ย skill นี้แรงมากๆครับผม แต่ skill นี้จะเบาใน พี วี พี นะครับ เพราะว่ามันโก้เนี่ยผมมองว่ามันจะออกไปทาง support มากกว่า ซึ่งการที่จะเป็น damage ได้เนี่ยมันมันก็เป็น damage ได้นะ แต่ว่าเป็น damage ที่อยู่ในการโจมตี พี วี อี หรือว่าการเล่นแบบผ่านด่านนั่นเอง แต่การโจมตีแบบ พี วี พี เนี่ยมันโก้นั้นค่อนข้างที่จะด้อยในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเต็มร้อยเนี่ยผมให้แค่ ยี่สิบ พอสำหรับ skill การโจมตีใน พี วี พี แต่ว่าถ้าเรื่อง support ของมันโก้เนี่ยผมให้เต็มร้อยให้เกินร้อยเลยก็ได้ครับสำหรับใน พี วี พี และก็ พี วี อี นั่นเองครับผม ตัวละครมันโก้นั้นชุบชีวิตเพื่อนว่าโหดแล้วนะครับ จะมี skill heal เลือดหมู่ที่จะโหด buff ขึ้นมาอีกนั่นเองครับผม ซึ่งหลังจากที่มันโก้โจมตีจบรอบของตัวเองนะครับ จะฮิวเลือดเป็นหมู่นะฮิวเลือดเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลย ซึ่งฮิวแรงมากๆครับผม และ skill cutscene ตอนที่มันโก้แปลงร่างแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้ทุก turn เลยครับผม เท่าที่ผมเล่นมาตอนนี้ผมสามารถใช้ได้ทุก turn เลยนะ คุณสมบัติหลักๆของมันโก้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ถ้าคนไหนอยากเน้นตัวนี้ อยากอัพดาว อยากยัดสมอทองลงตัวนี้เนี่ยผมแนะนำตัวนี้ติด meta แน่นอนครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปรีวิวบาโทโรมิโอนั่นเองครับผมเป็นตัวละครมาใหม่ที่มาพร้อมกับตู้ใหม่อีก สอง ตู้นะครับผม ตู้แรกนะครับผมจะเป็นตู้บาโทโรมิโอกับตู้ไคโด แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับผมจะเป็นบิ๊กมัมกับคาตาคุริ ซึ่ง สอง ตู้นี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่ารีมากๆครับผม ถ้าเป็นไปได้รีเล่นใหม่ขอให้ได้ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม